จากการวิจัยในพื้นที่เพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านเมืองกาฬสินธุ์สู่เมืองแห่งการเรียนรู้ในการขจัดความยากจนของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พบว่าประชาชนมีปัญหาอยู่ 6 ด้าน ได้แก่ ด้านที่อยู่อาศัย ด้านสวัสดิการรัฐ ด้านการอำนวยความเป็นธรรม ด้านอาชีพ ด้านสุขภาพ และด้านหนี้สิน ประกอบกับณปัจจุบัน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว มีผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 225 ราย มีผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก 156 ครอบครัว ที่มีสมาชิกครัวเรือนทั้งหมด 390 คน ที่รอความช่วยเหลือและยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตจากภาครัฐ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จึงร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมถึง 101 เครือข่าย มีสมาชิกจิตอาสาที่มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาโครงการนวัตกรรมร่วมกันถึง 842 คน ขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยใช้โมเดลชุมชนกรุณา ซึ่งมีคุณลักษณะและมีกฎบาทของเมืองตามที่องค์กรอนามัยโลก WHO ประกาศไว้ เป็นมิติใหม่ของการพัฒนาท้องถิ่นที่น้อยแห่งจะนำการขับเคลื่อนงานพัฒนาในพื้นที่ของตนเอง กระบวนการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรม เทศบาลใช้กระบวนการภาคีเครือข่ายทั้ง 101 เครือข่าย สมาชิกจิตอาสา 842 คน ขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคม แก้ไขปัญหาของสังคม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้เหลือน้อยที่สุด มีภาคเอกชนสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน เพื่อเป็นการคืนกำไรสู่สังคม สร้างบ้านมั่นคงเพื่อคนไร้บ้าน และปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้แก่กลุ่มเปราะบางในสังคม โดยมีกลุ่มคนไร้บ้านได้รับการช่วยเหลือ 20 คน ใช้โมเดลชุมชนกรุณาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาโดยยึดหลักพรหมวิหาร 4 เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นหลักธรรมในการน้อมนำชุมชนให้เป็นชุมชนกรุณาใน 4 มิติ ได้แก่ สาธารณสุขกรุณา สวัสดิการกรุณา ประชากรุณา และศึกษากรุณา โดยการค้นหากลุ่มเป้าหมาย เปิดรับฟังความคิดเห็นในชุมชน คัดกรอง วางแผน ประสานการปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ และติดตามประเมินผล เพื่อสรุปบทเรียนในการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาต่อยอด เพื่อยกระดับคุณภาพของคนในชุมชน ผลสำเร็จของโครงการนวัตกรรม มิติสาธารณสุขกรุณา มุ่งเน้นการอยู่ดี คนกาฬสินธุ์อายุยืน โดยมีประชากรผู้สูงอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป จำนวน 243 คน มีผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงทั้งหมด 225 คน ได้รับการดูแลด้านสุขภาพจากชุมชน และเครือข่ายสาธารณสุข จนทำให้สามารถช่วยเหลือตนเองในการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ได้รับการฟื้นฟูสภาพร่างกายจำนวน 52 คน ได้รับการดูแลประคับประคองจำนวน 42 ราย ให้บริการยืมอุปกรณ์การแพทย์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงที่ได้รับการดูแลต่อเนื่องจำนวน 201 คน ให้ความสำคัญกับการตายดี โดยได้ลงพื้นที่ดูแลให้ความช่วยเหลือ ส่งกำลังใจให้ญาติ ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้าย แบบประคับประคองจนถึงวาระสุดท้ายในการจัดการงานศพ ให้กับผู้มีภาวะพึ่งพิงที่เสียชีวิต ที่มีฐานะยากจนอย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ปัจจุบันจำนวน 109 ราย จัดทำเมนกรุณา เปลี่ยนพวงหรีดเป็นสิ่งของจำเป็นเพื่อการแบ่งปัน มิติสวัสดิการกรุณา มุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความผาสุกในชุมชน โดยมีผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบากจำนวน 156 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการช่วยเหลือปรับปรุงที่อยู่อาศัย 42 ครัวเรือน ได้รับการดูแลเพื่อให้เข้าถึงสิทธิพื้นฐาน สวัสดิการรัฐจำนวน 21 ครัวเรือน ได้รับการดูแลการเพิ่มรายได้ 17 ครัวเรือน ได้รับการดูแลด้านสุขภาพ 18 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือด้านการศึกษา 2 ครัวเรือน ได้รับการดูแลด้วยการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ประนีประนอมหนี้ 156 ครัวเรือน มิติประชากรุณา มุ่งเน้นการเป็นจิตอาสา เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน ยิ่งให้ ยิ่งได้ ให้ชุมชนมีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือกันตามอัตภาพ สร้างบุญกุศลเป็นทุนในชีวิต จัดกิจกรรมปั่นจักรยาน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน คนเปราะบาง มอบของขวัญปีใหม่ผู้สูงอายุ มีกิจกรรมถนนสายบุญและส่งต่อบุญด้วยการมอบของใส่บาตรเป็นถุงยังชีพให้กับผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากในชุมชน มีการประกวดกระทงกรุณาเพื่อนำวัสดุสิ่งของกินได้ใช้ต่อนำบริจาคมอบให้ครัวเรือนที่อยู่ในสภาวะยากลำบากผู้มีความยากไร้ในชุมชนจำนวน 5 รายได้รับการช่วยเหลือ 1. นางพรมาศแสนอายุ 74 ปี ชุมชนหนองชัยวาน เป็นผู้ป่วยโรคลมชักจิตเวชมีอาการปวดตามร่างกายเดินลำบากทีมสหวิชาชีพลงเยี่ยมดูแลและติดตามประเมินผลส่งต่อเข้าถึงสิทธิ์เพื่อให้ได้รับบัตรผู้พิการและได้รับข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากกิจกรรมถนนสายบุญของชุมชนมีอาชีพเสริมจากการทำทุงอีสานจำหน่าย 2. นายบุญจันทร์ภูพันใบอายุ 82 ปีชุมชนท่าสินค้าเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงและยากไร้ได้สวัสดิการอาหารยังชีพจากกิจกรรมถนนสายบุญได้รับการดูแลจากจิตอาสารวมกับเจ้าหน้าที่ตามระบบการดูแลระยะยาวแบบประคับประคองที่บ้านโดยใช้เตียงและอุปกรณ์การแพทย์จากศูนย์กายอุปกรณ์เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และได้นิมนต์พระจิตอาสาเยี่ยมเสริมกำลังใจก่อนเสียชีวิตเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนและได้จัดงานศพให้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 3. นายกฤษทองยนพันธ์อายุ 77 ปีชุมชนสุขสบายใจเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีสมาชิกในบ้าน 5 คนเหลน 3 คนได้รับการช่วยเหลือปรับปรุงบ้านพอเพียงจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชนพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยทีมสุขภาพของเทศบาลได้ออกเยี่ยมและประเมินสุขภาพจนได้รับสิทธิผู้พิการได้รับอาหารสำหรับยังชีพจากกิจกรรมถนนสายบุญกิจกรรมช่วยเหลือครอบครัวยากจนจากคริสตจักรชุมชนสุขสบายใจ 4. นางคำบงสิทธิวงศ์อายุ 85 ปีชุมชนซอยน้ำทิพย์เป็นผู้ป่วยจิตเวชมีสมาชิกในครอบครัว 4 คนลูกสาวป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองให้ความช่วยเหลือโดยได้รับสิทธิ์คนพิการมีอาสาสมัครดูแลด้านสุขภาพให้ผู้ป่วยได้รับยาอย่างต่อเนื่องอาการดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ 5. นางบุญล้อมจิระยะชัยอายุ 62 ปีชุมชนเกษตรสมบูรณ์เป็นประชาชนต่างถิ่นที่ย้ายมาทำงานในชุมชนป่วยเป็นโรคไตเบาหวานแต่ไม่ยอมเข้ารับการรักษาเนื่องจากไม่มีคนดูแลและกังวลจะเป็นภาระของสังคม ทางชุมชนได้ช่วยเหลือให้ที่อยู่อาศัยไม่คิดเงิน เทศบาลได้ประสานขอความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในการปรับปรุงบ้านจากโครงการบ้านพอเพียง ปัญหาสุขภาพได้รับการดูแลจากอาสาสมัครรับส่งพบแพทย์ตามนัด ปัจจุบันอัตราการกรองไตดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องได้รับการฟอกไต มีรายได้จากการร้อยมาลัยขาย มิติศึกษากรุณาได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนามาจากการศึกษาในทุกช่วงวัย จนเกิดเป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่น้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชน กระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา และการลงมือปฏิบัติจริงในชุมชน มีครอบครัวนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปใช้จำนวน 30 ครอบครัว เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุกที่ได้รับการช่วยเหลือด้านการศึกษากรุณา โดยการเรียนรู้หลักสูตรการประดิษฐ์ทุงเป็นเครื่องประดับและเข็มกัดดอกไม้จากผ้านำไปขายที่ตลาดสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นทุนของชุมชน จากการจัดกิจกรรม Learning City Day ในนิทรรศการเมืองแห่งการเรียนรู้บนพื้นที่ของคนทุกช่วงวัย ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.และภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรมเท่ากับทุนของชาติและชุมชนในงานมหกรรมฟื้นใจเมือง การขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมกาฬสินธุ์เมืองแห่งการเรียนรู้สู่คนอายุยืนด้วยโมเดลชุมชนกรุณากิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินการมีรางวัลประชาบดีจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และรางวัลเมืองสุขภาพดีระดับทองจากกระทรวงสาธารณสุขให้การรับรองว่าเป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในท้องถิ่นจนเป็นที่ประจักษ์ชุมชนกรุณาจึงเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้ข้อจำกัดของเมืองเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนโดยประชาชนด้วยความเมตตากรุณานี้เองจะบำรุงชุมชนแห่งนี้ให้เบิกบาน เป็นชุมชนที่น่าอยู่ ทุกคนมีส่วนร่วมให้ชุมชนแห่งนี้เปี่ยมไปด้วยความกรุณาด้วยจิตบริสุทธิ์เอื้อเฟื้อทั้งชีวิตจวบจนวันสุดท้ายของเราทุกคนเปี่ยมไปด้วยความอุดมสุขทุกครัวเรือน
ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ